เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแค้นชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นๆ
เอาล่ะ ในเมื่อแม่ส้มเกี้ยงจำไม่ได้ น้าอ่วมก็ไม่ยอมช่วย งั้นทีนี้ก็ผมจะเล่า
เอาไปฝังให้จงดีแล้วเจ้าอ่วมโอกาสดีแล้ว
ขอรับนายหญิง
แล้วอย่าให้ใครเห็นได้ล่ะ เอาไว้พอจุใจเราก็ค่อยขุดขึ้นมาใช้ของเราสบายใจเฉิบ
อย่าห่วงเลยขอรับนายหญิง ไอ้อ่วมเนี่ยจะรักษาให้เหมือนของไอ้อ่วมเองเลยขอรับ
แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะ ว่าเองเอาไปฝังตรงไหนบ้าง
แน่นอนขอรับจำได้อยู่แล้ว แต่ ว่า รอบเนี้ยนายหญิงได้ยักยอกไว้มากกว่าทุกคราวถึง10 ชั่งเลยนะขอรับ ถ้าเกิดว่านายบุญทิ้งกลับมาแล้วรู้เรื่องเราจะทำไงดีขอรับ
จะไปยากอะไร ในเมื่อเรามีเด็กแปลกหน้ามาอยู่ด้วยทั้งคน เราก็โทษมัน ใครๆก็ต้องเชื่อเรา
จริงด้วยขอรับ ส่วนไหเนี้ยเยอะกว่าทุกไห แล้วผมเนี่ยจะเอาไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ทางหลังบ้านนะขอรับ
ดีเลยไปรีบไป
ขอรับ
ทีนี้เห็นภาพแล้วใช่ไหม
ไม่จริง เองจะพูดยังไงก็ได้ ข้าจะขโมยเงินผัวข้าทำไม ในเมื่อเงินผัวข้าก็เหมือนเงินข้า จริงไหมเจ้าคะพ่อบุญทิ้ง
และต่อจากนั้น ข้าก็ตามน้าอ่วมไป แล้วไม่ใช่เงินไหนี้ไหเดียวนะขอรับ เงินที่อื่นก็มีอีก พอแม่ส้มเกี้ยงพูดว่า จำไว้ด้วยล่ะว่าฝังไว้ที่ไหนบ้าง น้าอ่วมก็บอกว่าจำได้แน่นอน คราวนี้นายหญิงยักยอกไว้มากกว่าทุกคราวถึง10 ช่าง
<laughs> นี่แหละอาตมาถึงถามโยมส้มเกลี้ยง และโยมบุญทิ้งว่าเงินหายไปไหนเงินที่หายไปมันมีแค่หายเดียว10 ช่างใช่ไหมโยมบุญทิ้งก็บอกใช่ขอรับ แต่ไหนแต่ไรไม่มีเงินหายมาก่อนเลยไอ้ไหที่เห็นเนี่ยมันไหที่มาจากต้นไม้ไม่ใช่ที่เจ้าทองมันนอน ใช่ไหมเจ้าทอง
ขอรับหลวงตา
เจ้าทั้งสี่คนฟังให้ดีนะ ถ้าหลวงตาชี้ไปทางต้นไม้ต้นไหนขอให้เจ้าไปทางต้นไม้ต้นนั้น เข้าใจไหม
ครับ
เจ้าสอนเจ้าไปที่ต้นไม้ต้นนู้น ครับ เจ้าอั้น ครับ เจ้าไปที่ต้นไม้ต้นนู้น ครับหลวงตา เจ้าโมงกับเจ้าจง ไปที่ต้นไม้หลังโยมบุญทิ้งนี่ ครับหลวงตา